สวัสดีครับทุกคน <laughs> พรานผลพามาหามิ้มครับวันนี้ นะครับ มาเจอรังหนึ่งแต่เป็นรังล่างครับพี่น้อง แต่เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ นี่ รังล้างครับ นี่นะครับซึ่งมันอยู่แนวนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองตามปลายคอนดูครับพี่น้อง หามาตั้งนานไม่เจอสักรังเลยครับ ผมลองใช้เทคนิคนี้ดูวันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีตามปลายคอนครับ ผมเคยทำคลิปไว้อยู่ครับผม แล้วก็มีหลายท่านมายืนยันนะครับ ว่ามันได้ผลหรือว่ามันบังเอิญก็ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้เป็นความเชื่อโบราณนะครับ การตามปลายคอนครับรังถัดไปจะอยู่ตามปลายคอนที่มันชี้ไปครับ นะโบราณว่ามาอย่างนั้นนะ ผมก็เคยใช้มันก็ได้ผลอยู่นะ นี่นะครับคำว่าปลายคอนก็คือขอบรรยายนิดนึงครับเพราะว่าก็มีคอมเมนต์ถามมาหลายๆเหมือนกันว่า ปลายคอนคืออะไรนะครับ นี่เขาเรียกว่าคอนผึ้งครับ ที่ผึ้งมันเกาะเนี่ยคือกิ่งที่คอนกิ่งที่ผึ้งมันเกาะเรียกว่าคอนครับ คำว่าปลายก็คือปลายกิ่งของที่มันเกาะครับนี่ เอาแล้วดูแค่นี้ก็พอจริงๆแล้วดูแค่นี้ก็พอนะครับ ที่เหลือมันจะมีกิ่งแต่แขนงอะไรก็ช่างมันครับ สนใจแค่นี้ครับ นะ ก็ ไปประมาณนี้ครับนะ ไปประมาณนู่นนะครับ เดี๋ยว เราลองเดินไปดูกันนะครับ ถ้าไม่เห็นก็เลยเอาไว้แล้วพี่น้องก็แค่อยากพิสูจน์กับผมนะ แต่ก็จะดูต้นอื่นไปด้วยนะครับ พุ่มแรกนะครับ ที่ตรงกับปลายคอนนะครับ แต่ลักษณะของพุ่มไม่คือเลยครับ ภาษาบ้านผมเรียกว่าไม่คือก็คือว่า ไม่น่าจะมีนะครับ นู่นครับจากต้นคอยตัวนั้นเนาะมันชี้มาอย่างนี้เลยนะ พุ่มลักษณะอย่างนี้พึ่งมีไม่เคยเกาะนะครับ แต่ก็ต้องมองครับไหนๆมันก็ตรงทิศทางนะครับ เป็นต้นสะเดาลางๆไม่คือครับมองไปก็ไม่เห็นอะไร ต่อไปนู่นแหละครับที่คือนะครับที่คือแล้วก็นี่ที่คือ ถือว่าอยู่ตรงหมดครับนั่นนะครับ โอเครวมไปถึงนู่นด้วยนะครับมันก็จะไม่ตรงเท่าไหร่แล้วครับมันจะไปเบี่ยงหน่อยๆละ บางทีนะแล้วก็เดินหาดูเลยครับ ต้นสมเสียวครับข้างหน้า เห็น ไม่เห็นครับ ตรงมีมดแดงดาไม่น่าอยู่ครับ ไปดูพุ่มนั้นครับ พุ่มนี้นาอยู่มากครับ แต่จะอยู่ไหมเดี๋ยวมาดูกัน โอ้เห็นรังมดแดง ถ้ามีมดแดงแล้วมันจะอยู่ไหมเนี่ย บ่เห็น โอ้มดต้นไม้เลยพี่น้องเอ้ยที่ไปทางไหนแล้วบัดนี้ <laughs> ว้าว เจอจริงๆครับพี่น้องมาอยู่ต้นนี้ ถือว่าเบียงเยอะมากเบียงเยอะมาก แต่รังเล็กๆเอง นะครับแต่เจอ ดีใจดีใจเดี๋ยวนะจะให้ดู ต้นมันอยู่นู่นเนาะต้นข่อยอะอยู่เลยไปนี้อีกนะแล้วทีนี้มันชี้ไปนู่นครับนี่นะ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่พุ่มใหญ่นะ ที่ไหนได้มันนี่ครับ <laughs> ก็ยังว่าเลยครับมันไม่ตรงเป๊ะแล้วครับผม เอาแค่พอได้ทิศทางนะครับ มีเฉย นี่ ผึ้งหอยโข่ง ผึ้งหอยโข่งครับ <laughs> แต่เอาไม่ได้หรอกมั้ง ไม่คุ้มค่าด้วยครับไม่มีที่เหยียบเลย ยกเปลี่ยนต้องปีนขึ้นไปนู่นแล้วก็ไป เลื่อยกิ่งนู่นนะครับ ถึงจะเอาได้ โอ้ยปล่อยมันทำเนียวดีกว่าครับมันน้อยโพด แต่ก็ถือว่าเป็นมิ้มครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นั่นแหละครับผม ผมเองก็แปลกใจมากเลยนะมัน มีจริงๆเนาะ ที่จริงเชื่อไหมพี่น้องผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้ทฤษฎีนี่หรอกเพราะว่าผมเอง <laughs> ยอมรับตรงๆผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะ แต่นี่ก็เป็นความบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แปลกประหลาดเนาะ เอาเด้อพี่น้องลองดู นะครับ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับผม ส่วนผมก็ยังใช้วิธีหาตามหลักการทั่วไปดีกว่าครับผมครับไอ้หลักการนี่ก็นานๆทีเราผมจะลองดูนะครับแต่ นั่น2ทีแล้วนะที่พิสูจน์ว่ามันเป็นจริงเนี่ย ครั้งก่อนนี่ถึงขั้นเจอ5รังเลยนะพี่น้อง ต่อกันเรียง เลย ผมทำคลิปไปอยู่เนาะเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ ก็ อันนี้ก็ถือว่า ได้การเนาะ เจอจริงๆเนาะ เดี๋ยวหาดูรังอื่นครับที่มันใหญ่กว่านี้เนาะรังนี้มันน้อยโพดนะครับ เฮ้ยพี่น้อง โอ้สงสัยผมจะต้องเชื่อหลักการนี่แล้วมั้งพี่น้อง มองไปเห็นอีกรังหนึ่งครับอยู่ต้นนู่น รังงามกันซะด้วยนะรังนี้พอเอาได้ครับ เฮ้ยพี่น้อง หรือไม่ก็ ทฤษฎีผึ้งจับกลุ่มก็ได้ครับนี่เพราะว่า นั่นรังหนึ่งนี่รังหนึ่งกับผมห่างกันแค่ 40-30 เมตรนี่ครับ แล้วก็ค่อนข้าง ตามปลายคอนด้วยนะครับ แต่ไอ้ปลายคอนของไอ้สองรังนี่มันไปทางไหนผมก็ โอ้คนละทิศคนละทางเลย ไอ้รังนี่ไปนู่นครับผมส่วนไอ้รังนู่นไปนู่นครับผมครับ เนาะ โอ้ รังนี่พอเอาได้พี่น้อง ลมควันแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆอีกที น้ำบ่มีครับผม ไหนขอดูหน่อยนะ ตัวอ่อนพอมีอยู่เด้ครับ น้ำเหรอ ขอดูชัดๆหน่อย โอ้ยน้ำ บ่มีครับ ปล่อยไว้ครับผม เนาะ เอาไว้ดีกว่าครับผมเพราะว่าลูกค้าของเราต้องการน้ำครับแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการลังกินลังเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาจัดการให้วันหลังเนาะเอาทิ้งไว้นี่แหละครับผมครับ มันไม่ล้างนี้นะครับ เก็บไปไว้ใช้ต่อครับ แต่ทฤษฎีปลายคอนมันดูเหมือนจะเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ คำโบราณว่ามานี่ยังไงก็ต้องรับฟังไว้มั่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เดี๋ยวให้ดูทิศทางเนาะ นะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็คอยมันเลยไปนู่นหรอก มันชี้ไปนู่นครับผม แต่รังหนึ่งอยู่นี่รังหนึ่งอยู่นี่ครับผมครับ45องศาครับ นะครับ โอ้มีจริง ฟังหูไว้หูครับนะครับ อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ได้นะพี่น้อง แต่ก็เป็นเหมือน ข้อมูลอีกข้อมูลนึงนะครับเอาไว้ประยุกต์ใช้นะครับผม สำหรับการหาผึ้งมิ้มครับผม มาเจอเบาะแสสำคัญนะครับผม ผึ้งตอมดอกตะครบจีนครับ ผึ้งมิ้มครับผม โอ้โหในตานี่เห็นพี่น้องแต่ในกล้องไม่รู้เห็นไหมอยู่แถวนี้แหละครับ แต่มีอยู่แค่ตัวเดียวเองโอ้มันไม่ตัวเดียวสินู่นนู่น โอ้ ผมรุ่นให้มันหลายตัวครับเพราะถ้าหลายตัวแสดงว่ารังอยู่ไม่ไกล แต่ถ้าตัวเดียวสองตัวนี่รังมักจะอยู่ไกลครับโอ้มันหลายตัวอยู่ ยังไงคือตัวเดียวกันบินกลับไปกลับมานี่ ขออภัยด้วยครับมันสูงแล้วก็ผมไม่สามารถถ่ายใกล้ๆได้ แต่ในตาผมเห็น อ๋อโอเคนะน่าจะหลายตัวอยู่ครับ อย่างต่ำที่ผมเห็นก็4ตัว โอเคครับถ้างั้นผมก็จะเริ่มปฏิบัติการค้นหาครับ เวกนี่แหละนะครับ ที่จริง ก็รัศมี100เมตรแต่ผมว่าบางทีมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น ตรงนี้ผมก็เคยเอาด้วยนี่รังใหญ่ด้วยอยู่ในป่ายา ก็เดี๋ยวจะดูเหมือนกันนะครับแล้วก็ ด้านนู้น โอ้ตรงนี้ป่าไม้เยอะครับ แล้วก็ด้านนู้น คงจะค้นหาเหนื่อยอยู่นะครับ แต่ก็ไหนๆมันก็หายากเนาะก็จะลองดูนะครับ หาเบาะแสยากหรอมาเจอแล้วก็ต้องลองดูแล้วครับ นะ ไปหากันเลย เริ่มจากใกล้ๆก่อนครับ เอาละ ถ้าเห็นจะถ่ายดูครับพี่น้อง เจอแล้วครับผมรังขนาดสวยด้วยนะครับ อยู่ไม่ไกลจริงๆครับ ประมาณสัก20 เมตรนะครับ นี่หัวน้ำป่องๆเลยคือดูจะมีน้ำไหมครับผม อยู่นู่นครับ ว้าวว้าว เดี๋ยวทางป่าไปดูไกลๆกันครับ ลมควันกันเด้อพี่น้อง โอ้ มีน้ำครับรังนี่ เหมือนจะปิดตาด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันไกลๆอีกทีนึง มีอยู่ครับปิดตาด้วย ว้าว แต่ไม่ค่อยยาว ไม่ค่อยใหญ่ ไม่ค่อยยาว รังก็โอเคครับ ขอถางป่าอีกนิดนึงครับ มาเจออีกรังหนึ่งพี่น้อง จะเป็นรังล่าง นี่อยู่ติดดินเลย โอ้ ดูรังนี่ ทำไมอยู่ต่ำไป นี่พี่น้อง รอยรังใหญ่ด้วยนะ อยู่ติดดินเลยครับ ไม่มีใครเห็น โอ้โห พี่น้องหนุนรอยอีกรังหนึ่ง รังล่าง แต่รอยล่างเก่ามากๆสงสัยรังนั่นล่างไปก่อนแล้วก็มารังนี่ล่าง แล้วก็มารังนี่ครับสงสัยดีไม่ดีเป็นผึ้งรังเดียวกันครับเคยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นครับผม ผึ้งมิ้มนี่ เคยมาอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ โอ้ ล่างไปได้ถึง2 ครั้งนี่ถือว่า เจ๋งมากครับ แต่มันเล่นทำติดดินติดดินเลยนะพี่น้องนะ ไอ้รังนู้นก็ติดดินเลยอ่ะ โอ้อยู่ก็ดินเลยเนี่ยแน่นอนจริงแต่รังนี้ไม่ติดครับผมก็เลยเห็น เอาละมีน้ำครับผมขอครับรังนี้ ตัดคอนครับ เชิงดุแฮะ โอ้บินใส่บินใส่ สไตล์แบบนี้ต่อยแน่นอนครับผม แต่เดี๋ยวต้องลมควันเพิ่มครับทางนั้น เมื่อกี้พี่น้องเห็นไหมบินมา4-5แม่ฟุบฟุบแต่มาแถวมือนี่ แต่ดีไม่เอาจริงครับ สายนี้มีสิทธิ์โดนสักแม่แล้วครับวันนี้ <laughs> ตอนตัดคอนนี่แหละ น่ากลัวสุด ยังไม่โดนครับ <laughs> หรือเมื่อกี้ควันอาจจะโดนหน่อยก็เลย มันก็เลยดุครับแต่พอโดนควันไปอีกรอบนึงก็ สงบไปแล้วครับ เอาละ ก็ไม่ประมาทครับไม่อยากโดนครับพี่น้อง เอาละนะ เผด็จศึก เผด็จศึกเผด็จศึก มีน้ำครับเต็มด้วย โอ้ยหนีบมือผม กรรไกรรุ่นนี้ชอบหนีบมือ โอเคครับ ได้มาแล้ว ตัวอ่อนก็สวยครับ ไม่ดุแล้วครับผมไม่โดนครับ แต่จังหวะนั้นดีนะมันแมวจริงทำงานโดนไปอย่างน้อยก็2แม่แหละ บินมาเกือบถึงมือครับผม บินกลับคืน สวยงามมาก พี่น้องเอ้ยได้ส่งให้ลูกค้าละ นะครับ FC ที่จองไว้ครับผม ได้กินแล้วครับรังนึงครับผม ไปกันต่อครับเผื่อได้อีกสักรังครับผม สวยสวยสวยมากเลย นี่แหละครับพี่น้องวิธีการหาผึ้งมิ้มครับผมอีกวิธีหนึ่ง ก็คือการดูตัวกินดอกไม้ครับ แต่รังนี้ผมไม่รอดูจนว่ามันบินไปทางไหนนะเพราะว่า วันนี้ท้องฟ้ามันมนครับ ถ้าวันไหนท้องฟ้าใสๆมองง่ายๆก็อาจจะใช้วิธีนั่น แต่วันนี้ท้องฟ้ามนฝนละลืมครับผมฝนลินนะ แล้วก็จำนวนแม่ผึ้งมิ้มที่มันกินดอกไม้ก็ถือว่าน้อยตัวด้วยถ้ารอดูนี่คงตาลายแล้วก็รอนานเลยแหละครับ ก็เลยใช้วิธีสแกนหารัศมี20 เมตรก่อน ถ้าไม่เจอภายใน20 เมตรก็ค่อยขยายวงออกไปเรื่อยๆครับผมครับ จนถึงประมาณ100 เมตรนะครับ ผึ้งมิ้มก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับผมนะ โอเคครับ นะเป็นความรู้สำหรับมือใหม่หรือว่าผู้ที่กำลังหัดหามิ้มครับผม เนาะ ไปกันต่อครับพี่น้องรังแรกมาแล้ว ไม่ใหญ่แต่ก็สวย นี่พี่น้อง นี่จุดที่ผมเห็นตัว นี่เห็นไหมล่ะผมเห็นตัวตรงนี้ใช่ไหมพี่น้อง สรุปว่าผึ้งอยู่ด้านนั้นครับอยู่ตรงปลายนิ้วผมนี่ครับห่างประมาณสัก อาจจะถึง30 เมตรครับผม นะ ลงตะกร้าครับเดี๋ยวหาใบไม้มาวางครับ มาเจออีกรังนึงครับพี่น้อง แต่ยังไม่เป็นมั้งครับ ยังไม่เป็นรูปรังเลยครับแต่มีหัวหน้ำหน่อยๆรังนี้ไม่ได้ตามตัวไม่ได้อะไรเลยครับมามองพุ่มเห็นเลยนะครับ พี่น้องเห็นไหมโน่นนี่ ก็จะยังไม่เอากับผมครับปล่อยไปก่อนเนาะให้มันเป็นดีๆก่อนครับ ก็คงต้องกลับแล้วล่ะพี่น้องฝนเริ่มลงเม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผมครับวันนี้บ้านผมเหมือนพายุเข้าเลยครับหนองบุญมากโคราชนะครับ ก็อากาศเย็นดีอยู่แต่มันก็จะมีฝนลงอยู่ตลอดเวลาเลยครับแต่นี่มันเม็ดมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับก็เลยว่าจะกลับแล้วล่ะครับได้รังเดียวครับพี่น้องวันนี้ นะครับ พอได้ขายนะครับพอได้ค่าน้ำมันคืน <laughs> คนชอบหาเนาะครับเนาะจะคุ้มไม่คุ้มเลยครับผมครับแต่ชอบครับผมครับ นะมีผึ้งมีไม้หามีน้ำหวานนี่ผมก็ออกเรื่อยๆแหละทางนั้นนะครับผมครับเดี๋ยววันหลังมาใหม่อีกครับผมเอาละวันนี้ก็ได้ความรู้เก็บเล็กๆน้อยๆในการหามิ้มนะครับผมครับเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามพรานผลไปเรื่อยๆนะครับช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับสวัสดีครับ